วิเชียรสวัสดิ์ทีมนะครับ วันนี้เรามาสำรวจตู้นะครับ ICS กับ EMT นะอุปกรณ์ประหยัดไฟตัวนี้นะครับ วันนี้เรานะฮะความสูงของเครื่องตัวนี้นะผมเนี่ยดูครับความสูงเนาะประมาณหน้าอกเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถเลื่อนได้ใช่ไหมเลื่อนได้ฮะ เลื่อนได้เนาะ
น้ำเย็นไปเถอะ
นะครับ ก็เนี่ยเอาวางไว้ตรงนี้เนาะเลื่อนได้นะครับ
ที่บ้าน
ตัวนี้คือการทำงานนะครับก็คือเบเกอร์
ไม่ค่อย ที่บ้าน
แล้วก็เข้ามาอยู่ผ่านระบบ
มันนานแล้วอ่ะ
EMT กับ ICS นะครับ EMT กับ ICS แล้วก็
ค่ะ
ปั่นไฟเข้ามาอยู่ที่แบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ 2 ตัวเห็นไหมเนี่ยไฟ 100%เห็นไหมครับไฟ 100%เห็นไหมครับไฟนะฮะ แบตเตอรี่ไฟ 100%เนาะซูมได้ไหม
ซูมพอซูมแล้วมันเบลอ
โอเค 100%เนาะแบตเตอรี่ 100% นะครับเดี๋ยวดูเนาะแบตเตอรี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
100% นะครับเห็นไหมครับแบตเตอรี่ 100% นะครับนี่ถูกไฟใช้ไปนะครับยัง 100% อยู่เลยนะครับ 100% นะเห็นไหมครับเห็นไหม 100% เลยนะครับ
ไม่ จะแยกอันนั้นรวมหมด อันนั้นรวมหมดทั้งบ้านแยกแค่ตัวเดียว
100% ไม่มีลดเลยนะครับ
แยกแค่ตัวเดียว
แต่
แต่
ไฟอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับมีการ
ตัวเนี้ยเราจะแยกสวิตช์หนึ่ง
ขับเคลื่อนตลอดเลยเห็นไหมครับ
ปลั๊กหนึ่ง
เลข 2 ก็คือไฟที่ออกมาเข้ามา
ปลั๊ก ชั้นเราชั้น
แล้วก็ไฟที่ถูกใช้ไปอันนี้ครับนี่ไฟที่ถูกใช้
สอง อยู่ด้วยกัน
นะครับแต่การใช้ไฟครั้งนี้มาจาก
ก็ไฟอยู่ด้วยกันอันหนึ่ง
แบตเตอรี่นี่นะครับแบตเตอรี่ไม่มีลดนะครับเห็นไหมครับแบตเตอรี่ไม่มีลดเลยนะครับนี่คืออุปกรณ์ประหยัดไฟนะครับ
แต่ว่าส่วนข้างล่างก็ปลั๊กอันหนึ่งไฟอันหนึ่ง ชั้นสาม
ก็วันนี้เรามาสำรวจเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่าน ขอบคุณครับวันนี้เราก็มาเนาะมีมุกกี้ด้วยนะครับมานะแล้วก็เจ้าของบ้านพี่เดือนมานี่เจ้าของบ้านมานี่
ค่ะ แล้วก็ เข้ามากล้องค่ะเข้ากล้องเชิญเข้ากล้องนะคะ
พี่แก้วด้วยนะ
โอเค
นี่พี่เดือนนะเจ้าของบ้านนะครับ
เจ้าของบ้านเป็นพี่เดือนนะคะก็พี่เดือน
โอเคเนาะ แนวคิดของพี่เดือนติดเครื่องตัวนี้ ทำไมต้องติด เพราะว่าการจ่ายค่าไฟครั้งแรกที่เห็นอยู่คือเดือนละ 10,000 เนาะ
ค่ะ
เดือนละ 10,000
7,000 ถึง10,000นะคะ
7,000 ถึง 10,000 ครับเอาตัวหมื่นตั้ง
ซึ่งมันแพงมาก ค่ะ
เหตุผลที่ติดเพราะ
ติดเพราะเรามั่นใจท่านประธานเนาะว่า เครื่องนี้ลดได้จริงๆ
ครับลดได้จริงครับ
ค่ะแล้วมันเราทดสอบแล้วมันก็ลดจริงๆเพราะว่า เดือนอะไรตุลากับพฤศจิกา
เดือนตุลา
ครับ
มันลดไป 2,000
ครับ
ทั้ง2 เดือนค่ะ
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่พี่เดือนมั่นใจก็คือว่าแบตเตอรี่มันนะคะรับประกันกี่ปีในความมั่นใจของพี่เดือนตัวนี้
ก็
แบตเตอรี่เนี่ยคือเรามั่นใจที่ท่านประธานพูด
ค่ะ
ว่า 20 อัพขึ้นไป
แน่นอน
25 ปี
ขึ้น
พี่เดือนตายก่อนแน่นอน
<laughs> แต่ว่า
ค่ะ
อาจจะแข็งแรงก็ได้อาจ
ในความเป็นจริงเนาะแต่
ค่ะ
จะแข็งแรงก็ได้
ในความเป็นจริงก็คือแบตเตอรี่เนี่ยก็คือว่ารับประกันอยู่ที่5ปีนะคะ5 ปีตามกฎหมายเนาะแต่ว่าท่านประธานของเราเนี่ยก็คือบอกท่านบอกแล้วว่าท่านรับประกันมากกว่า25ปีอยู่แล้วจนกว่าเราจะไปก่อนใครก่อนจากกันนั่นแหละค่ะก็คือท่านดูแลตลอดชีวิตนั่นเอง
ตามกฎหมาย
โอเค
นะคะก็
ขอบคุณมากครับนะบันทึกภาพแล้วเดี๋ยวเราเอาไปพูดคุยกันเนาะขอบคุณนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอเค